นะครับมันนี่ก็มา ในน้ำมีปลาในน้ำมีเขา จับปลาครับปลาหน่อยขึ้นมาหลายครับ นะครับ มาเลยจับปลาจับปลา เห็นครับ ครับนี่ ครับนี่โอ้โห นี่ครับนี่ ปลาเข็งครับเต็มอันเนี้ย รุ่นนี้ นี่ครับ คิดยังได้ก็ได้ครับปลาหลายพวด คิดยังได้ก็ได้ประเภทปลาหาปลาเนี่ยหลายสักหลายเนี่ย นี่เพื่อมันน่าอุดมสมบูรณ์ ครับเมื่ออุดมสมบูรณ์อย่างเดียวอุดมสมบูรณ์ในป่า อึดบ่อยากครับ หลายคัก หลายคักหลายแน่ อุ่นเป็นหอบครับ อุ่นเต็ม นี่ครับ นู่นครับนี่ นี่ครับนี่โอ้โหปูน เต็มครับเต็มเต็มป่าเต็มเต็มครับ เดี๋ยวเอาไปปล่อยนะครับเดี๋ยวไม่ได้กินนะครับนี่เอาไปปล่อยอีกครับนี่เดี๋ยวมัน ตัวนี้ก็นี่ครับนี่ จัดการมัน จับอยู่นี่เบิดมือปลา หลายครับ จับเบิดมือครับจับปลาเนี่ยมาเด้อมาเนี่ย อุ้ย เบิ่ไป นั่นดอกตุ้งติ้งติ้งติ้งเบิ่งเกาดอกเอานี่ดอกสดๆเลย สดๆไปเลย ปลาเข็งปลาคอน้อย กำลังงามครับรุ่นนี้ อะไรเงี้ยครับ ปวดไปครับ นี่ได้มุกนึงแล้วครับนี่มุกนึงแล้วได้มุกนึงแล้วนี่ ได้มุกนึงแล้วครับนี่ซ้ำนี่ นะครับ